ด้วยการที่เราใส่ครั้งแรกแล้วเรายังโฟกัสไม่ถูก มันก็จะงงต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะ
ค่ะ
แต่พอเราปรับตัวได้แล้วอ่ะ มันโอเคมากเลย มันใช้ชีวิตง่าย มันดูไม่แก่ มันยังใส่แล้วมันยังดูแบบว่าเป็นเราเป็นแฟชั่นอยู่ เราใส่กับลุคอะไรก็ได้ <laughs> ทำให้เรามั่นใจในการใส่แว่นมากขึ้น เพราะปกติพี่ไม่ได้กล้าใส่แว่นนะ
อ๋อ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ แต่ตอนนี้แบบว่ามันเป็นอวัยวะอีกอันนึงของร่างกาย
โอ้
แว่นตัวแรกที่ตัดอะที่พี่ฝ้ายบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่ไม่เหมือนกับปัจจุบันอะก็ยังใส่ได้
อ่า
ใส่ใช้ชีวิตใส่ทำงานก็ยังใส่
ก็สบายตาขึ้น มันไม่เวียนหน้า เพราะว่าเคยตัดแว่นครั้งหนึ่งที่ในกรุงเทพนะคะ
อืม
ใส่ไม่ได้มันเวียนหน้า
อืม
เป็น progressive เหมือนกันนะ
ค่ะ
ใส่ไปนานๆ แล้วเหมือนคนเมารถ
ค่ะ เหมือนคนเมารถ <chuckles> เข้าใจค่ะ
นั่งรถกลับ <laughs> ใช่พอนั่งรถก็เมารถก็เลยงงว่าเอ๊ะมาจากอะไร
ค่ะ
แต่นี่ไม่เป็นไร
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้พอปรับแว่นให้เข้ากับ โครงหน้าเราได้แล้วอยู่ตัวแล้วก็ ถอดไม่ได้แล้วค่ะ ถอดแล้วมองไม่เห็น
ก็พอใส่แล้วก็รู้สึกว่าสบายตาเนาะเพราะว่า เป็นคนที่แบบว่าใส่มาตลอดก็บางทีถ้าแบบรู้สึกว่าอะไรไม่ดีไม่สบายตาเนี่ยก็จะรู้สึกได้ทันทีแต่เนี่ยตั้งแต่ใส่มาก็รู้สึกว่าแบบสบายตาขับรถก็สบายแสงแบบไม่ซ่าเกินไปไม่มืดเกินไปรู้สึกว่าเข้ากับสายตาเรามากๆเลย
อืม อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนมันยัง มองไกลๆบางครั้งมันยังไงไม่รู้ ถึงชอบเอาแว่นใส่กระเป๋าไงเวลาไปไหนมาไหน
อ๋อ
ไม่ใส่ตลอดเวลา
ค่ะ
พอเรามาใส่ของที่เราใส่ตลอดเวลาได้ อืม